ทุกคนเราเจอมดรำคาญอีกแล้วครับเจ้าพวกนี้นะครับแอบมากินไข่กับตัวอ่อนของมดที่เราเลี้ยงเอาไว้ครับมดที่เลี้ยงนะครับแตกตื่นกันใหญ่เลยครับผมจึงต้องจัดการมันนะครับก็เลยไปซื้อผงกำจัดมดมานะครับที่เป็นอาหารตัวล่อมดเนี่ยสีเหลืองๆนะครับแล้วมดเนี่ยก็มากินกันใหญ่เลยครับแค่กินอย่างเดียวมันไม่พอครับทุกคนเขาต้องแบกขึ้นไปกินกันบนรังด้วยครับถึงจะ complete นะครับเนี่ยดูทุกคนมันแบกขึ้นไปบนกำแพงเลยนะรังเนี่ยก็อยู่บนนู่นเลยเหมือนว่าเขาจะแบกกันคนละเม็ดเลยนะทุกคนมันจะแบกอาหารเข้าไปป้อนตัวอ่อนแล้วก็ป้อนนางพญานะครับทุกคนหรือจะป้อนกันเองก็ได้ครับแล้วอาหารมันก็จะทำหน้าที่ของมันนะครับรอยแตกตรงนี้นะครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นรังของมันนะครับเนี่ยนะครับมีมดงานอุ้มตัวอ่อนออกมาครับตัวขาวนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆคิดว่าในรังมันนะครับน่าจะมีมดเป็นร้อยๆตัวเลยครับซึ่งเยอะมากๆอาจจะถึงพันๆตัวก็ได้เลยครับที่เราเห็นเดินกันตามบ้านเดินไปเดินมามากินอาหารเรากินอาหารแมวหรือกินอาหารอะไรต่างๆทุกคนมันเยอะมากๆเลยคนไหนเจอแล้วประสบปัญหาเดือดร้อนนะครับก็ลองนำตัวนี้ไปใช้ได้ครับจากที่เราเจอนะครับมดที่เราเลี้ยงเนี่ยก็กลับดาวเป็นเพราะมดพวกนี้บ่อยมากๆเลยครับหรือว่าตัวเราเองกับคนในบ้านเนี่ยก็โดนมดพวกนี้กัดบ่อยมากๆเลยครับจนเป็นผื่นแพ้เลยครับสุดท้ายนะครับเราก็ต้องจัดการเขาครับก่อนที่เขาจะจัดการเรานะครับหรือว่าใครมีวิธีเจ๋งๆนะครับมาแชร์กันในคอมเมนต์ได้เลยครับ